ต่อไปครับ อีกคนนึงนะครับบอกแล้วว่าเรานี่ไม่ใช่เด็กข้างทางนะครับ เราเนี่ยเป็นคนรุ่นใหม่อีกคนนึงไม่เลข17นะครับเป็นอดีตพนักงานบริษัทเบทาโกภาคใต้จำกัดนะครับเป็นอดีตพนักงานบริษัทขนส่ง JNT ทำงานนี้นะครับได้รับความไว้วางใจมาโดยตลอดวันนี้ครับอาสามารับใช้พ่อแม่พี่น้องยังนุ่มอยู่เลยครับถ้าได้รอบนี้แหละทุกคนจะเห็นนะครับสอทอติดนุ่มและกันล่อนะครับในเทศบาลเมืองพัทลุงนะครับและก็มีความสามารถกันนายนครินทร์ เพ็ญแก้วหรือน้องไม้นะครับ
เลือกมาทำงานและสัก
สวัสดีพ่อแม่พี่น้องชาวเทศบาลเมืองพัทลุง ผมนายนครินทร์
ยกทีมพลังเมืองลุง
เพ็ญแก้วผู้สมัครสมาชิกสภาเทศบาลเมืองพัทลุงเขต1หมายเลข17เปลี่ยนแปลงและพัฒนาเทศบาลเมืองของเราให้เจริญก้าวหน้าต่อไปในอนาคตเลือกพวกเราทีมพลังเมืองลุงครับ
บริหาร กาให้กันนะพี่น้อง การเลือกกาคนรุ่นใหม่ ต้นไม้เมืองเราควรเปลี่ยนผลัดสลัดใบ ชัดเจนตรวจสอบได้งบใช้จ่ายโปร่งใส ถนนน้ำไฟหมดปัญหาให้สจ.ป้อมวิสิตการจันโนภาส มีโอกาสมาทำงาน18 คนที่พลังเมืองลุงหมายมุ่งอาสาบริหาร มีแต่พวกไม่แยกพักรักเทศบาลคนรุ่นก่อนควรส่งต่อให้ลูกหลานบริหารเทศบาลเมืองต่อไป จะคิดไม่ทำไม่ ด้วยคนไว้สร้างงาน ดร.วิสิตกาญจโนภาสคนใจซื่อมือสะอาดมีประสบการณ์เพื่อประโยชน์สูงสุด ของชาวบ้านเลือกมาทำงานและสักครั้งทีมพลังเมืองลุง ทีมพลังเมืองลุง กาให้กันนะพี่น้อง
กราบสวัสดีพ่อแม่พี่น้องชาวเทศบาลเมืองพัทลุงทุกท่านครับ ผมนายนครินทร์ เพ็ญแก้วหรือน้องไม้เป็น ลูกหลานชาวหน้าเขาอกทะลุครับ เป็นผู้สมัครสมาชิกสภาเทศบาลเมืองพัทลุง เขตที่ 1 หมายเลขที่ 17 ภายใต้การนำทีมของดร.วิศิษฐ์ กาญจโนภาส ผู้สมัคร นายกเทศมนตรี เมืองพัทลุงเบอร์ 3 ครับ ผมมีความเชื่อ ครับว่า คนรุ่นใหม่ ต้องเลือกคนรุ่นใหม่ด้วยกันครับ และผมต้องการแรงสนับสนุนจากพ่อแม่พี่น้องชาวเทศบาลเมืองพัทลุงทุกท่านด้วยนะครับ ถึงผมจะ ใหม่ในการเมือง แต่ผมมีความตั้งใจที่จะ พัฒนาเทศบาลเมืองพัทลุง ให้ก้าวหน้าแน่นอนครับ ผมขอ โอกาส พ่อแม่พี่น้องชาวเทศบาลเมืองพัทลุงทุกท่านครับ ที่จะเข้าไป บริหาร บ้านเมือง ช่วยพัฒนา เทศบาลให้ดีขึ้น เทศบาลเมืองของเราจะได้ดีๆ ตื่นเต้น ครับ สุดท้ายนี้อย่าลืมนะครับ วันที่ 28 มีนานี้เข้าคูหา กาเบอร์ 3 ดร.วิศิษฐ์ กาญจโนภาส เลือกสท.ทั้ง 3 เขต กาเบอร์ 13 14 15 16 17 และ 18 ยกทีมขอบคุณครับ